ที่ดินสวยทำเลดีใจกลางตำบลหินดาดติดริมถนนหลักแสงชูโตบนเนื้อที่กว่า 93 ไร่ 3 งาน 71 ตารางวาเป็นเอกสารสิทธิ์นส.4 จโฉนดครุฑแดง ที่ดินผืนใหญ่น่าลงทุนมีศักยภาพครับเหมาะสำหรับโครงการใหญ่ๆเมกะโปรเจกต์ครับต้องบอกเลยครับว่าที่ดินแปลงนี้อยู่ใจกลางตำบลหินดาดแล้วก็ใกล้บ่อน้ำพุร้อนหินดาดเพียง 900 เมตร ด้านหน้าติดถนนหลักแสงชูโต 323 ซึ่งกำลังจะขยายเป็น 4 เลนนะครับหน้ากว้างถึง 225 เมตร ลักษณะแปลงที่เราครับเป็น layer เนินเขาที่มีความสลับซับซ้อนกันอย่างสวยงามครับแล้วก็มีแหล่งน้ำธรรมชาติภายในแปลงที่ดินของเราด้วยที่ดินสวยทำเลดีติดถนนหลักครับด้านหน้าเนี่ยสามารถทำธุรกิจอาคารพาณิชย์โครงการบ้านต่างๆบริเวณโซนด้านหน้าแปลงที่ดินเนี่ยแล้วแบ่งขายได้ส่วนบริเวณด้านหลังเนี่ยสามารถทำเป็นรีสอร์ทที่พักโรงแรมสุดหรูได้ด้วยเช่นเดียวกันครับอยู่บนเนินเขาสุดสวยเลยแปลงที่เราสูงจากระดับน้ำทะเล 95 จนถึง 105 เมตรเลยทีเดียวครับระบบสาธารณูปโภคประปาไฟฟ้ามีให้ครบครันครับบนเนื้อที่ 93 ไร่ 3 งาน 71 ตารางวาราคาเจ้าของขายยกแปลงที่ 300 ล้านบาท แปลงที่เราติดถนนหลักอยู่ใจกลางตำบลหินดาดและก็ใกล้โซนแหล่งท่องเที่ยว หน้ากว้างติดถนนมากถึง 225 เมตรครับซึ่งกำลังขยายเป็น 4 เลนใกล้กับบ่อน้ำพุร้อนหินดาดเพียง 900 เมตรเท่านั้น น้ำพุร้อนลิ่นถิ่นน้ำตกผาตาดน้ำตกรอยช้างเผือก 9-10 กิโลเมตร อบต.หินดาดตลาดสดปตท.เซเว่นอเมซอนโรงเรียนสถานที่ราชการต่างๆครับ 1-3 กิโลเมตรเท่านั้น เขื่อนวชิราลงกรณ์สนามกอล์ฟเขาแหลมสกายวอล์ก 35-39 กิโลเมตร โซนตัวเมืองกาญจนบุรีโรงพยาบาลแมคโครโลตัส 122-125 กิโลเมตรจากมอเตอร์เวย์ M81 บางใหญ่กาญจนบุรีเพียง 128 กิโลเมตรและจากสายใต้ใหม่ 235 กิโลเมตรบริเวณโซนด้านข้างแปลงที่ทางด้านซ้ายมือจะเป็นตลาดนัดใหญ่ครับซึ่งจะเปิดในทุกวันพุธครับบริเวณด้านหน้าแปลงที่ของเราเนี่ยสามารถแบ่งแปลงครับปลูกเป็นอาคารพาณิชย์ขายได้ด้วยเช่นเดียวกันไปครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศความสวยงามความเป็น layer เนินเขาภายในแปลงที่ดินของเรากันต่อเลยครับ
ที่ดินแสนสุขอิ่มสุขที่ครับวันนี้ครับเบนซ์จะพามาชมที่ดินผืนใหญ่ริมถนนแสงชูโตเส้นหลักเลยนะทางไปด่านเจดีย์3องค์ที่ดินของเราอยู่ในตำบลหินดาดอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีบนเนื้อที่ 93 ไร่ 3 งาน 71 ตารางวาที่ดินลักษณะเป็นเนินเขานะมีหลาย layer ด้วยกันแล้วก็มีแหล่งน้ำธรรมชาติอยู่บริเวณใจกลางแปลงที่ดินด้วยนะตอนนี้เราอยู่ฝั่งตรงข้ามแปลงที่ดิน รถอาจจะเยอะนิดนึงนะช่วงเย็นๆแบบนี้นะครับ ที่ดินแปลงนี้ของเรานะฮะหน้ากว้างถึง 225 เมตร ซึ่งนะมีโครงการที่จะขยายเป็นถนน4เลนด้วยนะบรรยากาศนะครับแปลงที่เนี่ยอยู่ด้านหลังระบบสาธารณูปโภคประปาไฟฟ้ามีพร้อมเลยนะครับแล้วก็ที่ดินของเราติดกับ ตลาดนัดนะทุกวันพุธจะมีตลาดนัดใหญ่นะอยู่บริเวณโซนนี้นะฮะนี่แล้วก็ถัดไปมีเซเว่นร้านค้าต่างๆมากมายร้านอาหารรีสอร์ทที่พักต่างๆมากมายที่สำคัญแปลงที่ของเราอยู่ห่างจาก บ่อน้ำพุร้อนหินดาดเพียง 900 เมตรเท่านั้นนะห่างจากบ่อน้ำพุร้อนหินดาดเพียง 900 เมตรเท่านั้นครับ อยู่ใจกลางโซนแหล่งท่องเที่ยวของตำบลหินดาดเลยนะไปเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภายในแปลงที่ของเรากันครับ สวยทำเลดีนะครับบนเนื้อที่ 93 ไร่ 3 งาน 71 ตารางวาแปลงที่เราเป็นเอกสารสิทธิ์นส.4 จโฉนดครุฑแดง นะครับความสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยครับตั้งแต่ 95 จนถึง 105 เมตรเลยทีเดียวนะครับแปลงที่ดินของเรานะครับเป็นที่เนินนะครับไม่ต้องถมเลยนะในช่วงวันพุธนะฮะก็ด้านข้างแปลงที่ของเราเนี่ยนะทางด้านขวามือนะครับทางด้านขวามือนะฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้นะนี่จะมีตลาดนัดใหญ่ในช่วงตอนเช้านะครับนี่ฝั่งนี้ครับแปลงที่ดินของเรานะครับ เป็นเนินเขาเลยนะฮะ ที่สำคัญเนี่ยแปลงที่ของเราเนี่ยเป็นเอกสารสิทธิ์นส.4 จโฉนดครุฑแดงนะครับ นี่ฮะ ระบบสาธารณูปโภคนี่มีพร้อมครับไฟหน้าแปลงไฟแรงสูงครับ3เฟสนะ single phase มีหมดเลยนะครับ ก็สามารถทำธุรกิจได้นะครับค้าขายนะครับด้านหน้าเนี่ยอาจจะปลูกนะครับเป็นตึกอาคารพาณิชย์นะครับขายให้เช่าได้นะครับ นี่ด้านในอาจจะทำเป็นที่พักโรงแรมรีสอร์ทบนเนินเขานะครับได้สบายๆเลยเดี๋ยวพาเดินเข้าไปชมด้านในกันครับ แปลงที่เรานี้เป็นที่เนินเขาสุดสวยครับเป็น layer ที่ซับซ้อนกันโดยเฉพาะ บริเวณโซนด้านในนี่นะครับต้องบอกเลยว่าสวยงามมากๆเลย ด้านหน้ากว้างติดถนนแสงชูโตกว่า 225 เมตรครับ ห่างจากมอเตอร์เวย์ M81 บางใหญ่กาญจนบุรีครับ128 กิโลเมตร นี่ฮะ หน้ากว้างนะครับ นี่แปลงที่ของเรา ด้านหลังก็ได้วิวภูเขาด้วยนะครับ ห่างจากน้ำพุร้อนหินดาดครับ900 เมตรนะครับฝั่งนี้เนี่ยเดินขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นเนินเขานะฮะ นะด้านบน น้ำพุร้อนลิ่นถิ่นครับ 9.5 กิโลเมตร น้ำตกผาตาดนะครับ น้ำตกพลอยช้างเผือก 9-10 กิโลเมตรครับ อยู่ใจกลางโซนแหล่งเที่ยวเลยครับของตำบลหินดาดนะครับ แล้วก็ห่างจากอบต.หินดาดเพียง700 เมตรครับปั๊มปตท.เซเว่นนะฮะร้านสะดวกซื้อร้านค้าต่าง 1-3 กิโลเมตรเท่านั้นครับ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ วิวภูเขานะฝั่งนู้นนี่ก็เป็นวิวเทือกเขาทั้งหมดเลยนะครับ ห่างจากเขื่อนวชิราลงกรณ์เนี่ยประมาณ35กิโลเมตรนะครับ นี่ นะครับบริเวณโซนด้านข้างแปลงที่ดินของเรานะฮะนี่แปลงที่ดินของเราอยู่ฝั่งนี้นะครับแล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งแปลงนะตลาดนัดนะครับที่บอกนะฮะในช่วงนัดใหญ่วันพุธนี่แล้วก็ติดถนน2ด้านนะครับ ถนนด้านหน้าแปลงที่เนี่ยวันที่ 20 เนี้ยมีโครงการที่จะขยายเป็น4เลนแล้วนะครับถนนด้านหน้าแปลงที่ว่าติด แสงชูโต225 เมตรนะครับอันนี้บรรยากาศนะถนนด้านข้างแปลงที่นะเป็นถนนลูกรังนะครับได้วิวภูเขาแบบนี้เลยนะนี่แปลงข้างเคียงนะครับนี่ ลักษณะแปลงที่ของเราเนี่ยเป็น ลักษณะเดียวกันเลยนะเป็น layer เนินเขานะครับอันนี้แปลงข้างเคียงนะฮะสุดสวยเลยนะครับ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะเข้ามานะครับฝั่งด้านนี้นะเข้ามาประมาณนะ400-500 เมตรเท่านั้นนะครับเป็นถนนลูกรังนะด้านหน้าถนนแสงชูโตด้านในแปลงที่ดินครับ เป็นที่เนินเขาสุดสวยเลยนะครับ นะเดี๋ยวพาเดินชมนะ93 ไร่นะครับ93 ไร่ 3 งานนะ71 ตารางวา นะครับ นี่ฮะภายในแปลงที่ดินนะครับ เป็นเนินเขาเป็น layer ที่มีความสลับซับซ้อนกันนะซ้อนทับกันนะครับ นี่เดี๋ยวพามาดูนะด้านตรงสวนไผ่ด้านข้างกันก่อน มีไม้ป่าไม้ผลนะครับต้นไผ่นะ มีการออกแบบนะครับไว้นะ บางส่วนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะวางแปลนนะครับ วาง landscape มาแล้วนะถนนภายในแปลงนี่จริงๆแล้วเนี่ยรั้วรอบขอบชิดเลยนะมีแค่โซนด้านหน้าที่ไม่ได้ล้อมรั้วนะฮะ แล้วก็วิวภูเขานะครับ นี่ฮะ นี่ด้านล่างเนี่ยจะเป็นในส่วนของแหล่งน้ำนะครับ นะเป็นจุดต่ำสุดของแปลงที่ดินนะ ฝั่งนู้นนะฮะเนินด้านบนเนี่ยอยู่ในที่ของเราด้วยนะครับ นะ EP นี้เนี่ยอาจจะเดินไม่ทั้งหมดนะครับ93 ไร่ เดินไม่ไหวนะพื้นที่นี้ใหญ่มากนะครับกว้างมาก เนี่ยอยู่ในตำบลหินดาดนะครับ อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี นะครับ ก็ห่างจากน้ำพุร้อนหินดาดเพียง900 เมตรนะครับ น้ำพุร้อนลิ่นถิ่นเนี่ย9 กิโลเมตรนะครับ เขื่อนวชิราลงกรณ์ประมาณ35 กิโลเมตรนะครับ <coughs> อันนี้เนี่ยเป็นเนินเขา นะในแปลงเนี่ยดูแล้วนะครับจากภาพโดรนมุมสูงเนี่ย ก็จะมี layer นะครับเป็นเนินเขาที่ เหลื่อมสลับซับซ้อนกันเนี่ยอยู่ประมาณ 8-9 ลูกด้วยกันนะครับ นะประมาณ 8-9 เนินด้วยกันนะครับ นี่ฮะ อันนี้เนี่ยเป็นอีกแนวอีกเนินหนึ่งนะที่ถัดไปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของถนนแสงชูโตที่เรายืนกันอยู่นะในช่วงต้นคลิปนะครับอาจจะย้อนแสงนิดนึง นะ นี่อีกเนินหนึ่งนะอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ แล้วก็โซนด้านนี้เนี่ยก็ปลูกต้นปาล์มไว้นะครับ นี่ฮะเนี่ยเนินเนี่ยนะครับถัดไปเนี่ยก็เป็นถนนแสงชูโตนะข้ามเขาลูกนี้ไป <laughs> นะสูงจากระดับน้ำทะเลนะครับ 95.105 เมตรนะครับมีความต่างระดับกันค่อนข้างมากเลยนะฝั่งนี้เป็นสวนปาล์มนะครับสวนปาล์ม ที่ดินของเราเป็นเอกสารสิทธิ์นส4จโฉนดครุฑแดงนะครับ โซนนี้เนี่ยจะเป็นจุดต่ำสุดนะครับ เป็นแอ่งน้ำนะครับในช่วงหน้าฝนจะเป็นจุดรับน้ำนะครับด้านล่างก็จะค่อนข้าง ชุ่มชื้นแล้วก็อากาศเนี่ยเย็นมากๆเลย สามารถวางแปลนวาง landscape ได้เลยนะครับฝั่งนู้นนะครับนี่ หลังจากต้นปาล์มไปนะเนิน หญ้าฝั่งนู้นเนี่ยอยู่ในที่ของเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับสวยงามมากๆเลยครับที่สวยบนเนินเขานะครับ แล้วก็ทำเลที่ตั้งเนี่ยดีมากๆเลยนะได้วิวภูเขาสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เนี่ย ได้วิวภูเขาสวยๆแบบนี้เลยนะฝั่งนี้ไม่ใช่นะฮะนี่เนินนี้เนี่ยคนละแปลงกันนะครับ เนี่ย <coughs> เดี๋ยวพาขึ้นไปเดินชมด้านบนกันต่อครับ ด้านหลังครับก็จะเป็นในส่วนของที่ราบลุ่มนะ สลับกับเนินเขาเป็นที่ทับซ้อนกันนะได้วิวภูเขาลูกนี้ด้วยนะครับ สุดสวยเลยนะ บนเนื้อที่ 93 ไร่ 3 งาน 71 ตารางวานะ เป็นโฉนดครุฑแดงนส4จนะครับพร้อมโอนนะครับพร้อมโอน แล้วก็กำลังจะขยายด้านหน้านะครับ วันที่ 20 นะครับ นี่ได้วิวภูเขานะสวยๆแบบนี้เลย วันที่ 20 มกรานี้นะครับ ก็มีโครงการนะครับจะขยายถนนด้านหน้าแปลงที่ดินนะครับเป็นถนน4เลนนะฮะ มา4เลนเรียบร้อยเลยนะครับ โซนนี้ได้วิวภูเขาแบบนี้เลยนะ นี่ฮะ ใจกลางแปลงที่ดินนะครับ บ้างครับสำหรับ EP นี้ที่สวยบนเนินเขา location ดีด้านหน้าติดถนนหลักแสงชูโต หน้ากว้างกว่า 225 เมตร แล้วก็ 20 มกรานี้ที่จะถึงนี้นะครับวันที่ 20 มกรานี้เนี่ยมีโครงการที่ขยายถนนด้านหน้านะฮะเป็น 4 เลนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เท่ากับว่าแปลงที่ของเรานะครับจะติดถนนหลักแสงชูโตเป็นถนน 4 เลนนะร้านค้าร้านอาหารเซเว่นปั๊มน้ำมันปตท.อยู่ไม่ไกลจากแปลงที่ของเราที่สำคัญแปลงที่ของเราอยู่ห่างจากน้ำพุร้อนนะหินดาดเพียง 900 เมตร ที่สวยเต็มไปด้วยธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ได้วิวภูเขานะครับ แบบนี้เลยเนาะ แล้วก็ที่ของเราเนี่ยเป็นลักษณะเป็นเนินเขาเป็น layer อย่างที่เห็นตรงนี้นะ มีความต่างระดับกันเนี่ยแต่ละลูกเนี่ยประมาณ 5-8 เมตรนะครับ นี่ สูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยครับประมาณ 95 จนถึง 105 เมตร สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้เรายืนอยู่ยังไม่ใช่จุดสูงสุดของแปลงที่ดินนะครับ นี่ฮะมีเนิน ขึ้นมาอีกด้านบนนะครับ ที่สำคัญเนี่ยคือแปลงที่ของเราเนี่ยนะครับเป็นเอกสารสิทธิ์นส.4 จโฉนดครุฑแดงที่พร้อมโอนนะครับราคาเจ้าของขายไร่ละ 3,200,000 บาทยกแปลง300 ล้านบาทหากท่านใดนะฮะมาดูแล้วถูกใจชอบใจไงก็ มาต่อรองราคากับเจ้าของได้โดยตรงเลยเพราะว่าเราขายที่ดินเป็นราคาเจ้าของอยู่แล้วนะครับตรงนี้เนี่ยก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่กด ติดตามกดให้กำลังใจกันเข้ามาก็ต้องขอฝากช่องที่ดินแสนสุขอิ่มสุขพอตี้ที่ดินสวยราคาเจ้าของไว้ด้วยครับแล้วก็หากท่านใดสนใจสามารถโทรหรือ add ไลน์นะครับได้ที่เบอร์ 0923537788 นะครับวันนี้เบนและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนฝากที่ดินวิวภูเขาบนเนินเขาสุดสวยแปลงนี้ด้วยอยู่ใจกลางโซนแหล่งเที่ยวของตำบลหินดาดวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ